งานดูโลหะไม่ได้เรื่องยากไกลตัวลองมาจับลองมาทำดูมันมีความน่าสนใจอยู่เพราะเมื่อเราทำให้มันสามารถให้มันเดินเส้นให้มันเป็นเส้นแล้วเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ตรงนั้นแล้วมันก็จะพัฒนาต่อไปได้ ผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการทำ ผมถวันประมาณครับ จบจากศิลปากร มาประมาณ20 กว่าปีแล้วนะครับเรามา อยู่ที่เชียงใหม่นี่ คืองานดุลโลหะก็คือการทำการ คืองานดุลโลหะก็คือการทำการ ตอก ดุลลาย ลงเป็นบนแผ่นโลหะเพื่อให้เกิด น้ำหนักครับ คือการตอกให้มันเป็นลายเป็นลงไปแต่การดุลก็คือการดุลให้มันขึ้นมาให้มันเกิดความสูง มีความนูนความสูงนูนต่ำนูนสูงครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวจะใส่เรื่องราวแล้วก็ไปก็ได้ครับนั่นเป็นไทยเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบอยากจะใส่ก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ก่อนนั้นก็ ชอบคือเขียนรูปมาก่อนคือจบทางด้านจิตรกรรมนะครับ แล้วก็เขียนรูปมาตลอดแล้วก็เริ่มมา จะมารู้จัก กับเรื่องงานดุลแต่ยังไม่ได้ติดใจชอบที่จะอยากทำอะไรเท่าไหร่ครับนั่นนะครับเริ่มน้องเนี่ยชวนให้ทำแล้วตอนนี้เริ่มทำก่อนเริ่ม อยากทำสักรูปนึงครูบาศรีวิชัยแล้วก็ลงสี แล้วลงสีแต่แบบไม่ได้ลงสีมากมายลงสีแค่ขอบแล้วก็ตัดทองอะไรพวกนี้ครับแต่ดุลเป็นอลูมิเนียมเป็นโลหะขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไปเข้าตาของฝรั่งอิตาลีเข้าเขาก็เลยบอกผมเดินหามาทั่ววัวลายแล้วแบบผมอยากได้งานที่มันลงสีถ้าคุณลงสีเป็น ผมมีงานมาให้มันก็เป็นรูปแบบของงานโปสเตอร์แบบ พวกแผ่นเหล็กของต่างประเทศพวกนี้ครับจะเป็นบรอดเวย์เป็นอะไรต่างๆมากมาย
ครับ กำลังสนุกกันอยู่ไม่ใช่ไหมครับ โปรดติดตามตอนต่อไป